สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว Facebook ทุกท่านและก็ YouTube ทุกคนนะครับมื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับหนุ่มอีสานกับช่องอีสานม่วนซื่นพากินพาเที่ยวนะครับ อี พี นี้นะครับมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ประสบจะประสบเจอในภายภาคหน้านะครับ คือผม นะครับสิมาแนะนำสำหรับมือใหม่หรือคนที่เก่งแล้วนะครับกับ เบิ้งประดับความรู้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนำนะครับสำหรับหนุ่มอีสานรถไถนะครับรถไถเมื่อเขา เวลาเขาจะข้ามกันนะไปอีกงานหนึ่งบางครั้ง นะครับรถไถเขาค้ำค้ำท้องค้ำท้องหมายความว่าจังไหนค้ำท้องก็หมายความว่า มันจะมีนะครับกระแทนะครับค้ำระหว่างกลางก็คือ เฮ็ดให้ไปบ่ได้นะครับมันพอมันค้ำค้ำท้องก็น่าจะลอยขึ้น นะครับวิธีแก้ไข ก็คือ พี่น้องบางคนก็บอกว่า ไปอย่างคือบอกรถไถอีกคันหนึ่ง มาลาก ไปอย่างคือบอกรถไถคันหนึ่งมาต่ำให้ถอยหลัง นะครับไปอย่างก็คือบ่เอา อ่า บักจกมากล นะครับ บางครั้งบางเทือนะครับเขาอยู่คนเดียวนะครับบักจกกับบ่มีรถไถกับรอบๆข้างๆกับบ่มีนะครับบางเทือไปเอื้นเขาแล้วเขากับบ่มานะครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังใดเมื่อเจอประสบปัญหาแบบผม นี่สิแก้ปัญหาแบบใดเมื่อรถไถเขาค้ำท้อง เดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้นะครับสิแก้ปัญหาโดยคนเดียวตัวคนเดียวแบบใด นะครับผมจะบอกวิธีนะครับบ่ต้องใส่บักจกนะครับ บ่ต้องใส่บักจกบ่ต้องดันนะครับเมื่อมันติดแล้วเขากับ บ่ต้องไปดันแฮงนะครับบ่ต้องไปดันยังเลย แค่เขาเอาใบหน้านี่ ดันลงนะครับ ใบใบหน้า ใบเกียร์นะครับดันลง ดันลงแล้วล้อหน้าจะลอยขึ้นนะครับให้พี่น้องนะครับไปหาแป้น นะครับให้พอดีกับรถเวลาเฮาล้อหน้า ผันหน้าขึ้นใบหน้าจะล้อหน้านี่ จะเหยียบพอดีพอดีนะครับใส่ทั้งสองครั้งนะครับหรือหาก้อนหิน นะครับ พอให้ล้อหน้านี่ก็คือเหยียบเหยียบเหยียบให้มีแห้งนะครับล้อหน้าก็ ยันนี่ก็คือล้อหน้ามันบ่มีแห้งนะครับบ่มีแรงที่ส่งซอยล้อหลัง นะครับมันก็เลย บ่ บ่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ ไปหาล้อไปหาก้อนหินนะครับสองก้อนนะครับมาลองข้างล่างนะครับ นี่ ลองลองข้างล่างนะครับ ลองไต่ล้อนะครับ พอลองเสร็จแล้วเขาก็เอาใบหน้าดันขึ้นแล้วรถเหยียบ ให้รถเหยียบก้อนหินพอดีนะครับทั้งสองล้อใส่ ใส่ทั้งสองล้อนะครับให้มันจะสีมีแห้งนะครับถ้าใส่ถ้าใส่ล้อเดียวก็บ่สามารถจะไปได้คือเอานะครับล้อนั้นก็ฟรีคือเอานะครับให้ใส่พร้อมกันทั้งสองล้อนะครับ ให้ใส่ตลอดหน้านะครับเพราะมันค้ำท้องนะครับ นี่ก็คือวิธีแก้ไขนะครับเมื่อประสบเจอปัญหาอยู่กลางทงคนเดียวอยู่คนเดียว นะครับเวลาค่ำเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ บ่ต้องใส่รถลากก็ได้นะครับ แค่คำท่องแบบนี้แต่หนักกว่านี้ผมก็เจอมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยังหาพยายามยังหาแป้นน้ำเถียงนะหรือ ก้อนหินนะก็ได้นะครับก้อนหินกระดาษแต่พอมีอยู่นะครับ ก้อนหิน นะครับ เนี่ยของผมมันขาติดติดอยู่นะครับนี่ ก็คืออยู่คนเดียวก็คือไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ วิธีแก้ไขส่วนมากมันจะเฮ็ดได้ผลนะครับก็คือใส่ในห้องล้อหน้าทั้งสองทางนะครับก็ขึ้นก็ขึ้นได้ นะครับ หลังจากที่ผมหามาห้องนะครับนี่ครับ ห้องข้างนี้นะครับผมก็ไปหาเก็บย้ำเถียงนะครับ แล้วก็ห้องข้างนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับก้อนหิน ห้องอยู่ใต้ล้อเลยนะครับปกติ ก็คือให้ล้อหนานมีแห้งนะครับ คือผมจะถอยหลังนะครับอันนี้ อ่านะครับผมมีคนไทยให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีแก้ไขเลยครับ